สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 15-29 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของการโคจรย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวตุลลัคนาตุลกันก่อนโดยจะมีดาวเกตสุริยาตโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวตุลลัคนาตุลนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้เนาะดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลข6เนาะได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่4นะครับเป็นตำแหน่งเทวีโชค ดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในภพพันธุเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ให้กับชาวตุลด้วยดังนั้นเนี่ยไปอยู่ในเรือนความมั่นคงด้วยแสดงว่าชาวตุลลัคนาตุลนั้นมีโอกาสจะมีความสุขความสมหวังสิ่งดีๆกับในเรื่องของ ในครอบครัวนะครับมีโอกาสจะได้ในเรื่องของสินทรัพย์เรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาสิ่งต่างๆที่ดีด้วยนะครับมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มของความสำเร็จที่ดีในเรื่องของตัวตนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อุดมเกณฑ์อุดมหมายถึง ความอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วก็หมายถึงในเรื่องของความมั่งมีเนาะเราก็จะมีความรู้สึกในเรื่องของการที่เราได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะแล้วก็มีในเรื่องของการเป็น สิ่งที่มีการต่อยอดการพัฒนาได้ดีด้วยเพราะอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นร่วมกลุ่มกับดาวอังคารนะครับก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มมีทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ชาวตุลลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีโอกาสได้ในเรื่องของการ ปรับปรุงรีโนเวทบ้านนะครับหรือว่ามีในเรื่องของการ ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเช็คระยะประกันรถต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับประมาณนี้เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนประจำตัวใช่ไหมครับและมาจากภพเรือนมรณะด้วยนะเข้าสู่เรือนพันธุบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายในเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับการที่ว่ายกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไม่ได้แปลว่าเราจะย้ายไปถาวรหรอกนะครับบางคนอาจจะเช่น บ้านอยู่เชียงใหม่แต่ไปทำงานกรุงเทพอะไรแบบนี้เป็นต้นนี่ก็ถือว่าการยกย้าย เหมือนกันถิ่นออกจากถิ่นฐานไปอยู่ในต่างจังหวัดชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้ไปทำงานหรือไปสัมมนาไปเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถามว่าไปแล้วดีไหมค่อนข้างดีอยู่เพราะมีดาวคู่มิตรกันนะครับศุกร์อังคารเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรเสน่หาด้วยนะดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็ดูดีพอสมควรมีมิตรสหายมีคนคอยช่วยเหลือมี ญาติพี่น้องนะครับมองเราดีขึ้นโอเคขึ้นดูเหมือนมีการเข้าขากับคนทางครอบครัวนะครับปฏิสัมพันธ์กันได้โอเคดีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของสภาวะการเงินการเงินเนี่ยก็เป็นดาวพิจิกนะครับก็คืออังคารก็โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นตำแหน่งอุดด้วยนะดังนั้นเนี่ยชาวตุลลัคนาตุลบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะมีการเงินค่อนข้างแบบเป็นกอบเป็นกำนะมีการเงินสร้างความมั่นคงหลักทรัพย์สิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะว่าดาวการเงินนั้นเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยทีเดียวนะครับทำให้การเงินของชาวตุลนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ปังมากๆและมีโอกาสมีโชคลาภกับเพศทาง เพศตรงข้ามนะครับแบบนี้เป็นต้นด้วยนะเพราะว่าดาวอังคารมาจากเรือนเพศตรงข้ามมาจากเรือนหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานั่นแปลว่าคุณจะได้รับผลประโยชน์สิ่งต่างๆดีนะครับสำหรับใครที่มีการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นเนาะและดาวประจำ พระฤหัสบดีก็เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตนิด้วยดังนั้นเนี่ย ชาวตุลลัคนาตุลได้รับโชค2ชั้นเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับทั้งได้โชคลาภจากคู่ครองได้โชคลาภจากหุ้นส่วน partner แบบนี้เป็นต้นเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆและนิมิตหมายสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างดีมากๆเลยในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นช่วงจังหวะที่การเงินนะครับสะพัดเนาะเติบโตพัฒนาดีมากแล้วก็ได้กุมกับดาวคู่มิตรเสน่หาจึงทำให้เกิดลาภผลในเรื่องของ คู่ครองคนรักให้ลาภให้ผลกับเราหรือเพศตรงข้ามนะครับ พาให้เรานั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่ดีด้วยเช่นกันดังนั้นบอกเลยว่าชาวตุลนั้นรับแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของแต่อย่างหนึ่งนะครับดาวประจำตัวเนี่ยที่ร่วมกลุ่มกับดาวการเงินเนี่ยดันเป็นดาวมรณะด้วยดังนั้นมันก็จะมีรายจ่ายเข้ามาบ้างนิดนึงนะครับให้เราต้องบริหารต้องจัดการนิดนึงแต่ก็ถือว่าได้เงินเยอะนะครับก็มีรายจ่ายบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ก็ บริหารจัดการแล้วทุกอย่างจะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวตุลเนี่ยมันก็จะมีโอกาสแนวโน้มของการงานค่อนข้างดูมีความวุ่นวายนิดนึงนะครับในช่วงแรกแล้วช่วงที่2ก็จะมีในเรื่องของการที่จะมีการงานเข้ามาเยอะหน่อยให้เราต้องมีจัดการต้องแก้ไขปัญหาบ้างแต่ก็ถือว่าพอไปแนวโน้มที่โอเคได้อยู่นะครับถ้าตัวเราเองรู้จักจัดการบริหารต่างๆก็ยังจะถือว่าไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างผลงานนะครับสำหรับชาวตุลได้ค่อนข้างดีเนาะถ้าเราอาสาถ้าเราบริการถ้าเรา ช่วยเหลือบุคคลอื่นนะครับคุณจะได้รับการยอมรับการสนับสนุนและการส่งเสริมที่ดีเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนตรงกันข้ามนะจะคอยช่วยมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอย ให้การยอมรับการสนับสนุนที่ดีใครทำงานประจำก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยแนะนำช่วยเหลือดูแลตัวเราดีขึ้นนะครับส่วนใครที่ทำงานในเรื่องของการค้าการลงทุนก็มีโอกาสที่จะมี partner มีหุ้นส่วนที่ดีที่คอยเป็นกัลยาณมิตรคอยแบบช่วยพาเราผลักดันไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับแบบควบคู่กันไปกับตัวเราเองที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของบุตรบริวารนะครับนิดนึงเนาะคืออาจจะแบบน้อยหน่อยคือบุตรบริวารอาจจะเหมือนมีปัญหาในเรื่องของการผิดพลาดบ้างหรืออาจจะดูเหมือนไม่ค่อย เท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยนะครับบริวารก็ยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเราอย่างเต็มที่แต่มันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆให้เราต้องไปปรับไปช่วยเหลือไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นบ้างนิดหนึ่งนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอริคือราหูอยู่ในเรือนภพเรือนอริเนี่ยเขาเรียกว่าเกณฑ์ของราหูได้เป็นราหูขันธพลนะครับราหูในเรือนอริแก้ไขปัญหาที่ดีแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นนะครับอุปสรรคในสิ่งต่างๆที่ดีได้เนาะอะไรประมาณนี้ส่วนใครลงทุนน่ะก็ดูจังหวะดูโอกาสดีๆนะครับเนาะเพราะว่าการดาวแห่งการเสี่ยงการลงทุนเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนอริบางทีเราอาจจะลงทุนแล้วมันอาจจะดูไม่ค่อยปังมากสักเท่าไหร่แต่เราก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงและพลิกแพลงสถานการณ์ทุกอย่างยังพอเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าเรายังมีหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาช่วยเรานะครับก็ยังพอไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จดีอยู่พอสมควรเลยแต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างความรักสำหรับชาวตุลนะครับก็คือราศีเมษครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรมาอยู่ในภพเรือนพันธุเป็นตำแหน่งอุดเลยนะครับร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวอย่างที่บอกว่าเราจะมีโอกาสมีลาภมีผลมีโชคลาภกับเพศตรงข้ามนะมีเสน่ห์เมตตาใครโสดมีโอกาสจะมีคนเข้าหาและเป็นสายเปย์ด้วยนะครับเป็นคนที่อาจจะดูมีฐานะดูมีความเป็นภูมิฐานดูเป็นอะไรที่สามารถที่จะ เกื้อหนุนนะครับให้กับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลได้ดีเลยแหละนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับชาวตุลเนาะคือช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยโอเคในช่วงเขาเรียกวาเลนไทน์แต่หลังวาเลนไทน์กลับดีขึ้นเพราะว่า 15-29 กุมภาพันธ์ครึ่งหลังกุมภาพันธ์กลับมีการเปลี่ยนแปลงมีการ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับบางคนอาจจะพา ไปเปิดตัวกับครอบครัวนะครับเปิดตัวกับญาติพี่น้องเป็นทางทั้งทางเราและทางเขาได้นะครับอาจจะมีการ grand opening นะแล้วก็มีโอกาสที่จะมี commitment มีความรักความสุขการเติมเต็มโอ้โชคดีนะครับสำหรับชาวตุลน้องก็ยินดีกับชาวตุลด้วยนะครับที่จะลงหลักปักฐานกับความสัมพันธ์ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความรักที่หวานชื่นเนาะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ